ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า โคมยปิณฑสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง สังขารทั้งหลาย ไม่ยั่งยืน ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุ สังขารทั้งปวงนั้น ล่วงไป ดับไป แปรผันไปแล้ว ด้วยประการ ดังนี้ สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลาย ไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลาย ไม่น่าเบาใจ อย่างนี้ ก็สังขารทั้งหลายทั้งปวง มีลักษณะ ที่ไม่เที่ยง อย่างนี้ ควรทีเดียวที่จะเบื่อหน่าย คลายกำหนัด พ้นไปจาก สังขารทั้งปวง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร สังยุตตนิกาย ขันธวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 17 ข้อที่ 96 หน้าที่ 186 ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำ พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ มาเผยแผ่ เพื่อให้ญาติโยมได้ มีอนุสติระลึกนึกถึงว่าที่สุดสังขารหรือว่าร่างกายของเราเนี่ย ที่สุดแล้วก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไร เอาหนังออกเอาเนื้อออก เอาทุกอย่างออกเหลือแต่โครงกระดูก เอาแค่นี้เอง ที่ยึดติดเนี่ยไม่ได้ยึดติดโครงกระดูกแต่ว่าไปยึดติดตรงที่ เนื้อที่มีหนังหุ้ม แล้วก็สวยหล่อ มีความรักมีความใคร่ ตามมา เพิ่มเติมกิเลส เพิ่มตัณหาเพิ่มความกำหนัด แต่เมื่อลอกหนังออกแล้วลอกเนื้อออกแล้ว ลอกสิ่งที่อยู่ในร่างกาย ตับไตไส้พุงปอดม้ามหัวใจออกก็เหลือแต่โครงกระดูก ถามว่าจะให้ใครเอาไหมก็ไม่มีใครเอา ที่สุดแล้วโครงกระดูกก็ถ้าถูกไฟไหม้ก็ เป็นเถ้าเป็นถ่านหายไปจากโลกใบนี้นี่แหละชีวิต ฉะนั้นญาติโยมอย่าตกอยู่ในความประมาท ควรจะประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ มรรคผลนิพพาน